สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัวนะครับ วันนี้เสือนำมีดนะครับ มีดครัวที่สร้างจากเหล็ก ตลับลูกปืนเยอรมันนะครับจำนวน 5 เล่ม ราคาเล่มละ 650ถึง700 บาทนะครับ มาเชิญชมความคมของแต่ละเล่มกันก่อนนะครับ เล่มที่1นะครับเป็นมีดครัวนะครับผม ครัวนะครับยาวอยู่ที่ 7.6 กว้าง 2.2 สัน 4 มิลน้ำหนัก 450 กรัมนะครับ เป็นครัวปลายไว้นะครับ ราคา 650 บาทครับ สวบสวบสวบคมจัดมากเลยนะครับ เล่มที่ 2 ถึงเล่ม ที่ 5 ราคา 700 บาทนะครับ เล่มที่ 1 650 นะครับผม เล่มที่ 2 ยาว 7.7 กว้าง 2.2 โคนสัน 4 มิล น้ำหนัก 400 กรัม ราคา 700 บาทครับ คมหวานเจี๊ยบเลยนะครับ แล่สับซอยได้หมดเลยนะครับ ตลับลูกปืนเป็นเหล็กที่คมนานมากนะครับ ไม่เสียใช้เป็นนานถึง 3-4 ปีเลยนะครับ เล่มที่ 3 ยาวอยู่ที่ 9 นิ้วนะครับ กว้าง 2.2 สัน 5 มิล น้ำหนัก 450 กรัมครับ 700 บาทนะครับ ครับเหมาะสำหรับของฝากนะครับ ญาติผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่นะครับผม มีมีดที่ดีใช้งานนะครับผม เป็นเหล็กตลับลูกปืนคมนานนะครับผมวิธีการบำรุงรักษานะครับก็คือ ใช้แล้วเช็ดน้ำมันนะครับ 9 นิ้วนะครับกว้าง 2.2 สัน 5 มิล 450 กรัม 700 บาทนะครับ เล่มที่ 3 เล่มที่ 4 ครับ 9.4 กว้าง 2.2 นะครับ สัน 5.5 น้ำหนัก 450 กรัมครับ ราคาอยู่ที่ 700 บาทนะครับ เล่มสุดท้ายนะครับเป็นมีดลาบนะครับ ยาว 11 นิ้ว 3 หนกว้าง 2 นิ้วสัน 6 มิล น้ำหนัก 500 กรัม ราคา 700 บาทนะครับ ลาบนะครับผมลาบสับซอยนะครับหรือว่าฟันไม้ได้หมดเลยนะครับ สนใจโทรหรือแอดไลน์กันเลยนะครับ 089 756 0208 นะครับ ทุกเล่มแถมฝัก PVC ส่งฟรีนะครับ เล่มที่ 1 650 บาท 2 ถึง 5 ราคา 700 จับต้องได้เหมาะสำหรับทุกครัวเหมาะสำหรับของฝากคุณพ่อคุณแม่ในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ